คุณอาจจะไม่เคยรู้ น้ำมันมะกอกมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างน่าเหลือเชื่อ น้ำมันมะกอกคือน้ำมันที่ได้จากธรรมชาติ กระบวนการผลิตก็คือนำเอาผลมะกอกมาสกัดเอาน้ำมัน แต่ลักษณะของน้ำมันมะกอกจะคล้ายกับน้ำมันพืชทั่วไป ที่มันเยิ้มจนหลายๆคนไม่ชอบใช้ แถมกลิ่นของมันก็ฉุนอีกต่างหาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว เจ้าน้ำมันมะกอกเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาบอกถึงประโยชน์ให้ได้ทราบกันค่ะ เผื่อว่าท่านใดกำลังพบเจอเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ อาจจะลองหันมาคบน้ำมันมะกอกเป็นเพื่อนคู่กายในอนาคตก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะคะ งั้นไปดูกันเลย 1. ช่วยลดความอ้วน หลายคนอาจจะกำลังคิดว่า น้ำมันมะกอกช่วยลดความอ้วนได้อย่างไร ซึ่งมีผลการวิจัยเผยว่า อาหารที่มีน้ำมันมะกอกเป็นส่วนผสมนั้น พร้อมกับพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายร่วมด้วย ส่งผลทำให้น้ำหนักตัวลดลงได้เร็วกว่าผู้ที่ควบคุมน้ำหนักแบบวิธีอดอาหาร เพราะน้ำมันมะกอกนั้นมีส่วนช่วยกระตุ้นสมองที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมไขมัน ส่งผลทำให้ร่างกายไม่ต้องการน้ำมันเพิ่ม จนทำให้เรารู้สึกเคยชิน ผลที่ตามมาก็คือทำให้น้ำหนักตัวลดลงได้ง่ายกว่า วิธีการอดอาหารนั่นเองค่ะ 2. แก้อาการท้องผูก ในกรณีที่เป็นผู้ใหญ่ก็สามารถรับประทานน้ำมันมะกอกชนิดรับประทาน เพื่อช่วยลดอาการท้องผูก และสำหรับเด็กใช้เป็นยาระบายอาการท้องผูกได้เช่นกัน วิธีทำก็คือ ใช้น้ำมันมะกอกอุ่นๆ ลูบเบาๆบริเวณหน้าท้อง โดยลูบเบาๆไปตามทิศทางของเข็มนาฬิกา แค่นี้ก็จะช่วยบรรเทาอาการท้องผูกในเด็กได้แล้วค่ะ 3. บำรุงเส้นผม น้ำมันมะกอกนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของการบำรุงเส้นผม ดังนั้นสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมไม่แข็งแรง ผมขาดหลุดร่วง หนังศีรษะแห้ง และรวมถึงเป็นรังแค แนะนำว่าให้ใช้น้ำมันมะกอกทาลงบนหนังศีรษะ ทาให้ทั่วแต่อย่าทาหนามากนะคะ ทาแค่บางๆ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นประมาณสัก 10-20 นาที แล้วค่อยล้างทำความสะอาดด้วยวิธีการสระผมเหมือนปกติ แต่ต้องใช้น้ำอุ่นในการสระนะคะ เพียงแค่นี้ปัญหาที่เจอก็จะหายไป แถมเส้นผมก็จะกลับมาเงางามมากขึ้นอีกด้วยค่ะ 4. ช่วยบำรุงผิว หลายคนก็นิยมใช้น้ำมันมะกอกทาบริเวณผิว เพื่อช่วยป้องกันผิวแห้ง ผิวแตกลาย แถมน้ำมันมะกอกยังช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ดูมีชีวิตชีวาอีกด้วย แต่เราก็มีเคล็ดไม่ลับมาบอกกันค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการให้ผิวของตัวเองแลดูขาวกระจ่างใสมากขึ้น แนะนำว่าให้นำน้ำมันมะกอกผสมกับเกลือและมะนาว แล้วนำมาขัดบริเวณผิว โดยขัดแบบเบาๆ ให้เป็นรูปวงกลม เพียงแค่นี้ก็จะช่วยให้ผิวของคุณแลดูขาวกระจ่างใสมากขึ้น แถมผิวยังนุ่มนวลน่าสัมผัสอีกด้วย หรือท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวไหม้จากแสงแดด ให้ใช้น้ำมันมะกอกผสมกับน้ำส้มสายชูเล็กน้อย แล้วนำมานวดบริเวณที่ไหม้ วิธีนี้จะช่วยลดอาการอักเสบที่เกิดจากแสงแดด แถมยังช่วยฟื้นฟูให้ผิวกลับมาชุ่มชื้นเหมือนเดิมอีกด้วยค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ